สวัสดีค่ะ Daisuki J Dorama Plus พี่สาวนะคะ
พี่ชายครับ
อันนี้ก็เป็น playlist ใหม่ของช่อง Daisuki เลยก็ว่าได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสถาปัตย์ญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นจากในการ์ตูนในมังงะในซีรีส์ญี่ปุ่น หรือว่าเป็นของจริงเราถ้าเรารู้สึกว่าเออมันน่าสนใจที่จะเอามาแชร์ให้ฟังเนี่ยในมุมมองของสถาปนิกเนอะก็อยากจะพูดให้ฟัง โดยที่แขกรับเชิญประจำก็อาจจะเป็นพี่ชายนั่นแหละเออก็มาร่วมพูดคุยกันเนาะ
อืม หัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ย พอดีว่าไปเจอข้อมูลหนึ่งมาจากเว็บญี่ปุ่น ซึ่งเราก็รู้สึกแบบโอ้จริงเหรอเนี่ย
เออมันว้าวมากอ่ะ
จะเป็นเรื่องอะไรจริงๆก็แอบใบ้อยู่ใน background ข้างหลังเราแล้ว ใช่ไหม ก็คือเรื่องโดราเอมอนนั่นเอง
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいある。
ทุกคนรู้หรือไม่ว่าบ้านของโนบิตะตั้งแต่ก่อนปี สองพันสี่ และตั้งแต่ปี สองพันห้า เป็นต้นไปเนี่ยมันเป็นคนละบ้านกัน
เออมันไม่เหมือนกัน คือถ้าสังเกต background ของเราอะกับพี่ชายมันไม่เหมือนกัน มันเป็นห้องโนบิตะเหมือนกันนะ แต่แค่มันไม่เหมือนกัน
เราเราต้องก้ม อ่าเนี้ยก็จะเป็นห้องของปีก่อน สองพันสี่
ส่วนของของเราเราต้องหลบมุมไหน เออ มุมไหนสักมุมเนี่ย อันนี้คือห้องของหลังจากปี สองพันห้า เป็นต้นมา เออมัน
อืม
มันมีความแบบไม่เหมือนกันอยู่ โดราเอมอนเนี่ยก็คือเป็นการ์ตูนมาตั้งแต่ปียุคประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็เป็นการ์ตูนที่เก่ามาก คือพวกเราก็ดูกันตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะ แบบช่องเก้าการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูกันประจำเลย
ใช่
เออ ต้องตื่นแบบแปดโมงเช้า ขยันมากเวอร์มาดูโดราเอมอนเนาะ
อะ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นี่มัน Expo หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นี่ มันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วหรือเปล่า
<laughs> โยงกันหมด โยงกันหมด
มันเป็น Tower of the Sun แล้วมาโดราเอมอน
คือตอนนั้นจริงๆก็เคยแอบสังเกตเหมือนกันนะว่ารู้สึกตังหงิดตังหงิดใจอะว่าแบบห้องโนบิตะมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเออพอมาหาข้อมูลก็แบบเออมันเปลี่ยนไปจริงๆอะอย่างจำได้ว่าสมัยก่อนอะเวลาโนบิตะวิ่งขึ้นมาหาโดราเอมอนอะมันจะวิ่งเข้ามาแล้วมันจะเจอโต๊ะเขียนหนังสือข้างๆภาพในความทรงจำตอนเด็กอะแต่เดี๋ยวนี้เหมือนโนบิตะถ้าวิ่งขึ้นมามันจะมาจากข้างหลังของโต๊ะเขียนหนังสืออะ
อืม ใช่ อ่า เออจริง
เออมันจะไม่เหมือนกันตำแหน่งมันต่างกัน
เหมือนเหมือนของเดิมที่เขานั่งข้างๆประตูป่ะ
เออ
ของของใหม่นี่คือเปิดประตูมาแล้วจะเห็นนั่งอยู่ตรงข้ามประตู
เออพอเรารู้สึกอย่างนี้ก็แบบลองไปหาหน้าตาของบ้านมาว่าแบบมันต่างกันหรือเปล่าเออมันต่างกันจริงด้วยคือภาพอนิเมะของก่อนปีสองพันสี่อ่ะบ้านของโนบิตะมันจะเป็นแบบไม้ๆข้างหน้ามันจะเป็นฟาสาดไม้เออแต่พอปัจจุบันเนี้ยบ้านจะกลายเป็นสีขาวแล้ว
อืม อ่า แต่ตำแหน่งมันอยู่หัวมุมเหมือนเดิมเลยเนาะ
ใช่มันดูเหมือนเดิมมากอะเอาจริงรูปทรงมันคล้ายเดิมมากเลยนะ
มีเสาไฟด้วย รูปทรงคล้ายๆเดิมด้วย แต่บ้านบ้านข้างเคียงอาจจะเปลี่ยนไปหน่อย จากการที่ไปหาข้อมูลจากเว็บญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะมีชาวเน็ตไปแกะแปลนบ้านก่อนปี สองพันสี่
อืม
ออกมาเนาะ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่
เออ
Official แต่ว่าของปี สองพันห้า เป็นต้นไปรู้สึกจะมี Official เนาะ มีเป็น museum โดราเอมอนอ่า
ใช่
นี้ก็จะเป็นแปลนบ้านของปี สองพันสี่ และอันนี้ก็จะเป็นแปลนบ้านตั้งแต่ปี สองพันห้า เป็นต้นมา
คือถ้าดูแบบเร็วๆสิ่งที่เปลี่ยนไป ก็คือชั้นหนึ่งอ่ะมันมีการแยกห้องนอนของห้องพ่อแม่กับห้องนั่งเล่นเนาะแต่ปีสองพันห้าคือสองห้องนี้มารวมกัน
อืม อ่า
แล้วก็ห้องครัวใหญ่ขึ้นด้วย
ห้องครัวใหม่ใหญ่ขึ้น
ใช่ส่วนชั้นสองก็คือห้องคุณย่าหายไปเหลือแต่ห้องโนบิตะอยู่ชั้นสองห้องเดียว
อืม เอา อ้าวคุณย่า
ก็คุณย่าจากไปแล้ว
คุณย่าที่เป็นตอนคุณย่าในความทรงจำ
เออตอนที่ซึ้งร้องไห้
ตอนนั้นเศร้านะ ห้องหายไปเลย
ห้องหายไปแล้วหลังจากปีสองพันห้านะซึ่งที่ล่าสุดที่เราไป museum ของฟูจิโกเอฟฟูจิโออ่ะเอออยู่ตรงอยู่ที่โตเกียวอะนะเขาก็จะมีทำโมเดลบ้านโนบิตะอยู่ด้วยเออซึ่งมันก็จะเป็นแปลนของปีหลังจากปีสองพันห้าเนี่ยแหละก็คือชั้นบนจะมีแค่ห้องโนบิตะห้องเดียวโมเดลคือใหญ่มากแล้วก็จะเป็นแบบมี
อ่า อืม อืม อืม
section โมเดลด้วยนะ
โอ้โห
เออ
มีช่องลับเปล่าโนบิตะลงมา
มีประตูวิเศษเราไม่จำเป็นหรอกช่องลับอะ
เออว่ะนี่ไปโยงมาคลิปแรกได้นะ
ที่ museum อ่ะเขามี section ใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบเหมือนมี iPad อ่ะให้เราส่องพอเราส่องไปปุ๊บอ่ะ
อืม
มันก็จะมีแบบโนบิตะกับโดเรม่อนอ่ะโผล่มาด้วยเออมันก็แบบทำดีมาก museum นี้
อ่านี่เป็นเป็น augmented reality ใช่ไหมเป็น เอ อาร์
เออเป็น เอ อาร์
ยอดทีนี้แล้วบ้านโนบิตะมันอยู่ตรงไหนมันมีอยู่จริงไหมสถานที่
มีสถานที่จริงคือเมืองเนริมะจังหวัดโตเกียวคือเขาบอกว่าเป็นบ้านเช่านะแล้วก็ถ้าดูจากแผนที่แล้วอ่ะมันไม่ได้ไกลจากย่านกลางเมืองเท่าไหร่กลางเมืองก็อย่างเช่นแบบย่านชินจูกุอะไรเงี้ยคือมันสามารถเข้านั่งรถไฟมาได้แบบยี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยเลยนะถือว่าแบบ
เออ โอ้โห โคตรใกล้
เออใกล้มากอืม
น่าจะเหมือนกับแบบอยู่ทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยป่ะเลยไปหน่อยอยู่
เออแบบกลางเมืองมาก
อยู่เอกมัย
เข้าสยามมาก็แบบแป๊บเดียวเองอะไรเงี้ย
ทีนี้บ้านก่อนปี สองพันสี่ เนี่ยมีคนไปวัดพื้นที่ออกมาก็ได้พื้นที่ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ตารางเมตรส่วนบ้านปี สองพันห้า เป็นต้นไปเนี่ยมีพื้นที่ แปดสิบสามจุดแปดสาม ตารางเมตรบ้านก็เป็นสองชั้นโครงสร้างเป็นไม้ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นจะเป็นบ้านไม้เนาะเป็นโครงสร้างไม้
อืมใช่ใช่
ถึงสร้างใหม่ก็จะเป็นไม้เหมือนกันผนังก็จะเป็นโครงเบาเออมันจะไม่ค่อยมีเป็นเสาปูนกสลคอนกรีตเสริมเหล็กเท่าไหร่ทีนี้ค่าเช่าของบ้านที่อยู่ในเขตเนี่ยเนริมะเนี่ยในเมืองเนริมะเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนสี่หมื่นเยนก็ไม่แพงนะเนี่ย
สี่หมื่นกว่าบาท
เออก็เช่าห้องก็ก็แพงเหมือนกันนะก็เป็นแสนนะไม่ใช่เหรอ
แต่นี้เป็นบ้านแต่มันเป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าอะไรอย่างงี้ป้าก็เลยถูก
ถูกถูก มันอาจจะเก่าๆแล้วแหละบ้านเก่า
เออแต่นี้ก็เป็นข้อมูลของปีสองพันสิบเก้าเนอะ
ใช่
ปีสองพันยี่สิบสองก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เลยอ่ะมาพูดถึงแปลนกันก่อนแปลนของก่อนปีสองพันสี่มาลง
อืม
detail แต่ละจุดดีกว่า
ชั้นหนึ่งเป็นโถงทางเข้าเนาะเข้าบ้านมาเนี่ยถอดรองเท้าอันเนี้ยดีหน่อยคือส้วมมันอยู่หน้าบ้านก็จริงอะแต่ว่าประตูมัน
อืม
มันหลบไปทางข้างๆเห็นไหม
ใช่ มันจะไม่ได้แบบโป๊ะเชะมาเปิดประตูเจอหน้าบ้านอะคืออย่างคลิปที่แล้วอะเหมือนมีคนมาบอกว่าพอบ้านญี่ปุ่นชอบมีส้วมอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
เออมัน ใช่ ใช่
แต่ว่าการที่มีส้วมอยู่หน้าบ้านอะมันสามารถออกแบบให้มันดีกว่านี้ได้อะแบบบ้านโนบิตะแบบเนี้ยคือออกแบบดี
ใช่
อืมก็คือการที่ประตูมันไม่ไปไปประชันหน้ากับที่หน้าบ้านเลย
ใช่แล้วเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีส้วมแยกกับห้อง อาบน้ำเนาะแล้วก็ล้างหน้าซักผ้าแยกกันเป็นสามห้องบ้านญี่ปุ่นส่วนใหญ่ส้วมอาจจะแยกจากอาบน้ำแต่ถ้าเป็นของไทยก็จะรวมกันอันนี้ข้อดีก็คือใช้พร้อมกันได้สองคนคนหนึ่งเข้าห้องน้ำคนหนึ่งอาบน้ำอยู่แล้วก็ส่วนล้างหน้าก็แยกจากอาบน้ำก็คือเป็นส่วนเปียกส่วนแห้งแยกจากกันชัดเจน
อืม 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 ซึ่งจริงๆมันก็ดีนะแบบชอบชอบที่มันแยกแบบเปียกแห้งชัดเจนมาก
อืมทีนี้หน้าบ้านเขาก็จะมีห้องรับแขกแบบตะวันตกห้องหนึ่งด้วยก็จะมีโซฟา มีอะไรนั่งอันนี้ก็นั่งนั่งออกไปมองนอกหน้าต่างเลยนะ
ก็เขาไม่ต้องดูทีวีเพราะว่ารับแขกไง
จริงอาจจะจัดโต๊ะหันหน้าคุยกันไหม
แต่เหมือนห้องนี้ไม่ค่อยเห็นในอนิเมะป่ะมันก็มีแหละแต่แต่ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเห็นห้องนี้ไหม อาจจะเป็นห้องที่เดินผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ถัดมาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นมีขนาดหกเสือปกติแล้วญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเป็นบอกหน่วยเป็นเสือหรือว่าซึโบะเขาจะไม่ได้บอกหน่วยเป็นตารางเมตรอ่ะ
อ่าฮะ เวลาเราไปเช่าห้องใช่ไหมแบบ
ใช่
ห้องนี้กี่เสือ
เช่าห้องที่ญี่ปุ่นเหมือนมันจะเป็นการแบ่งแยกเลยว่าถ้าบอกหน่วยเป็นซึโบะอะแปลว่าห้องนั้นเป็นห้องแบบสไตล์ญี่ปุ่นแต่ถ้าบอกเป็นตารางเมตรอะห้องนั้นเป็นแบบสไตล์ตะวันตกซึ่งเสื่อตาตามิอะปกติแล้วก็จะมีขนาดประมาณเก้าสิบคูณร้อยแปดสิบเซนมีพื้นที่ประมาณหนึ่งจุดหกสองตารางเมตร
ใช่ อ่าก็คือขนาดเท่ากับตัวคนใช่ไหมคนนอนลงไปได้หนึ่งคนพอดีอ่ะ
แต่ว่าที่บอกว่าประมาณเพราะว่าเสื่อตาตามิอะในแต่ละภูมิภาคอะมันจะมีขนาดที่แตกต่างกันไปซึ่งญี่ปุ่นเขาจะมีกฎหมายกำหนดเลยนะว่าถ้าบริษัทอสังหาจะระบุไปในแปลนว่าหน่วยเป็นเสื่อหรือหน่วยเป็นซือโบะอะจะต้องมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า
อืม
หนึ่งจุดหก ตารางเมตรต่อเสื่อ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปเอาเสื่อเล็กๆใช่ไหม
ใช่แบบมันจะมีแบบเขตที่แบบเมืองที่เป็นเสื่อเล็กๆก็มีไงเล็กกว่าเก้าสิบคูณเมตรแปดสิบอะซึ่งสองเสื่อจะเท่ากับหนึ่งซือโบะหรือประมาณสามจุดสามหนึ่งตารางเมตรเออดังนั้นห้องหกเสื่อที่เป็นห้องนั่งเล่นอันเนี้ยก็คือจะมีพื้นที่ประมาณเก้าจุดเก้าสองตารางเมตร
อ่า อืม อืม เก้าจุดเก้าสองก็จะเป็นความกว้างความยาวเท่าไหร่ประมาณ
เออ ก็อันนี้ถ้าดูจากในภาพเนี้ยก็น่าจะสองเมตรเจ็ดสิบคูณสามเมตรหกสิบป่ะ
สามเมตรหกสิบอ่าแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีตู้เก็บของอันนี้ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไร
ญี่ปุ่นเรียกว่าโอชิอิเระ
แล้วก็มีแท่นบูชาอันนี้อยู่ใต้บันไดเนาะ
แต่ว่าแบบเออถ้าถ้าแบบไทยอ่ะจะไม่ให้ไว้ใต้บันไดป่ะมันจะเหมือนแบบเราต้องไปเดินเหยียบแท่นบูชาตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็อืมถ้าเป็นแบบไทยก็คงไม่ได้แต่ว่าอันนี้เป็นแบบญี่ปุ่นอะเนาะแล้วแต่วัฒนธรรมความเชื่อ
อันนี้เขาที่เขาน้อยเนาะก็ถัดมาข้างหลังจะเป็นห้องของพ่อแม่เป็นห้องนอนเนาะจะเป็นห้องหกเสือเหมือนกัน
อืม จริงๆแปลนมันก็คือเหมือนเดิมเหมือนห้องนั่งเล่นเลย
เออเป็นซ้ำกันเนาะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโทโคโนมะโทโคโนมะนี่มันจะเป็นแท่นยก step ขึ้นมาใช่ไหมอาจจะวางอะไรอะไม้จัดแจกันต้นไม้ดอกไม้
อืม เออแบบพวกรูปภาพญี่ปุ่นแบบมาแขวนไว้สวยๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไอ้ตู้เสื้อผ้ากับตู้เก็บของคือจริงๆมันภาษาญี่ปุ่นคือคำเดียวกันนะคือคำว่าโอชิเระ
อ่า
แต่พอดีแบบเออมันอยู่ในห้องนอนมันก็น่าจะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าเนาะ
อ่า อันนี้คือแปลไทยให้
แปลไทยให้เข้าใจง่าย
ก็ไม่มีห้องลับเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค
<laughs> ห้องลับที่จะเชื่อมโยงกันสองห้องไม่มี
แล้วก็ถัดไปหลังสุดก็จะเป็นห้องกินข้าวเนาะก็มีครัวรวมกันเลย
อืม เอาจริงพอเห็นแปลนก็รู้สึกว่าห้องครัวมันเล็กไปหน่อยปะแบบดูพื้นที่ทำงานตรงเคาน์เตอร์ครัวพื้นที่ทำอาหารมันค่อนข้างน้อยอะ
อืม ก็อยู่กันเท่าไหร่กี่คนสี่คนก็พอดี
แต่สี่คนมันก็ทำอาหารเยอะอยู่นะถ้าถ้าแบบจัดเคาน์เตอร์ครัวให้เป็นฝั่งด้านยาวอาจจะได้พื้นที่ทำอาหารมากขึ้น
ขึ้นมาชั้นสองถ้าเกิดเรานึกว่าเราเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยซ้ายมือก็จะเป็นห้องโนบิตะเนาะแล้วก็ห้องเขาก็จะเป็นหกเสือเหมือนกันแล้วก็จะมีตู้นอนของโดเรมอนเนี่ยมันก็คือตู้เสื้อผ้าแหละแล้วก็มีโทโคโนมาเล็กๆฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องคุณย่า
ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นห้องว่าง
แปลนมันก็ mirror กันอะ
แปลนมันเออแปลนมันเหมือนกันจริงๆทุกห้องอะหลักๆของห้องของบ้านญี่ปุ่นอะมันก็จะเป็น
ยูนิต
ห้องมีเสื่อใช่ป่ะแล้วก็จะมีที่เก็บของหรือตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโทโคโนมะ
อืม
มันก็จะมีแบบ unit เป็นแบบนี้เลย เป็นพื้นฐาน
ใช่ ถ้าดูเทียบตู้โดเรมอนนอนเนี่ยมันก็จะประมาณหนึ่งเสื่อเนาะหนึ่งเสื่อก็ประมาณเก้าสิบเซนคูณร้อยแปดสิบเซนก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ลึกกว่าปกติหน่อยใช่ไหมเพราะว่าตู้เสื้อผ้าปกติมันจะหกสิบเซนก็จะเห็นว่าห้องโนบิตะเนี่ยไม่มีห้องน้ำชั้นบนรวมถึงห้องคุณย่าด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆจะลงมาเข้าห้องน้ำก็ลำบากพอสมควรเนาะ
เออคุณย่าถ้าแบบแก่แล้วต้องเดินลงบันไดนี่ก็ลำบากเนาะทำไมคุณย่าไม่ไปนอนข้างล่างเนาะ
เออแล้วคุณแม่มาข้างบนไหมก็ขนาดห้องก็เท่ากัน
ต่อมาก็เป็นแปลนของปีตั้งแต่ สองพันห้า ขึ้นมานะคะ
อืม
ก็อันนี้บ้านมันก็จะเล็กลงกว่าเดิม
อืม
คือขนาดเหลือ แปดสิบสามจุดแปดสาม ตารางเมตร หายไปประมาณสิบ
อืม
ตารางเมตรได้ แล้วก็มีห้องที่หายไปสองห้องเนาะ
โถงทางเข้าเปลี่ยนไปคือไม่ได้เข้าเจอห้องส้วมตรงๆละ
เข้ามาแล้วมองตรงไปจะเป็นบันได แล้วก็ด้านข้างจะเป็นส่วนของห้องน้ำ เป็นประตูห้องน้ำห้องน้ำหมดเลย
ซึ่งแบบอันเนี้ยมันไม่ใช่แบบในความทรงจำในวัยเด็กเราไง
ใช่ใช่
เราเราจะจำได้ว่าบ้านโดเรมอนต้องเลี้ยวนิดนึงแล้วขึ้นบันไดแสดงว่าเราจำแปลนของปีสองพันสี่ได้
จริง มันฝังอยู่ในหัวเลยเนาะ เพราะดูตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
ก็คือแก่แล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่ก็จะแบบจำได้ว่าบ้านโดเรมอนเปิดประตูเข้ามาเจอบันไดก็ประตูห้องส้วมก็จะหลบไปอยู่ด้านข้างเนาะก็จะไม่ได้ถึงกับแบบประจันหน้า
ซึ่งแบบนี้ก็ถือว่าออกแบบได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบที่แบบมันทะลุไปเห็นแบบขึ้นไปในชั้นสองเลย ไม่ค่อยเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ คือถ้าเทียบแล้วอะตรงโถงทางเข้าของแปลนปี
อืม
สองพันสี่อะมันดูออกแบบได้ดีกว่า
อืม อืมมันเหมือนมันเลี้ยวนิดนึงเนาะมันหลบตาแบบว่าคน
เออมันมีการหลบตา
คนมาส่งของอะไรเงี้ยก็จะไม่แบบเห็นข้างในบ้านมากนัก
แต่อันนี้คือเห็นทะลุไปถึงหลังบ้านเลย
แล้วก็บริเวณโถงค่อนข้างเปลืองที่เนาะ
จริงคือตรงที่ทางเดินมาก
เทียบกับ ใช่เทียบกับสองพันสี่อ่ะทางเดินเขาค่อนข้างกระชับอ่ะแล้วก็ใช้พื้นที่แบบถึงขนาดมีสองห้องอ่ะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาจากบ้านหลังนี้ก็คือครัวกินข้าวใหญ่ขึ้น
เอออันเนี้ยครัวดูขนาดใช้งานได้ดีขึ้นอะแบบสี่คนกินข้าวในนี้แล้วก็ แม่ทำอาหารได้น่าจะสบาย
ห้องรับแขกเนี่ยก็อยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมเนาะแปลนก็คล้ายๆของเดิมแต่นี่ดีหน่อยจัดโซฟานั่งคุยกันได้ละอันของเดิมมันนั่งมองหน้าต่าง
อืม เออดูในรูปอันใหม่ก็ดูมีการแบบนั่งโซฟากัน
นั่งคุยกันนี่ถัดเข้ามาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นบวกกับห้องพ่อแม่รวมกันเนาะแล้วตู้เสื้อผ้าก็อยู่ด้านในเหมือนเดิมอ่าแล้วก็มีโทโคโนมะตรงนี้แท่นบูชารวมกันเลย
อืม แต่ข้อเสียก็คือห้องนั่งเล่นกับห้องพ่อแม่คือรวมกันไปเลย แปลว่าตอนเช้า
ใช่
ต้องเอาโต๊ะมาตั้งใช่ไหม
เออ
ที่เห็นแบบแม่เขาชอบเอาโต๊ะมาตั้งแล้วก็มีเขียนเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
แล้วตอนกลางคืนก็ต้องเก็บโต๊ะเลื่อนโต๊ะไปแล้วก็ปูที่นอนนอนคือคิดดูดิว่าถ้าต้องทำอย่างเงี้ยทุกวันนะมันจะเหนื่อยแค่ไหนอะเคลื่อนย้ายตลอดเวลา
อืมแต่บ้านต้องสะอาดนะเนี่ยห้ามวางของเกะกะ
เอ๊ะแต่ว่ามันใหญ่ขึ้นใช่ไหมมันกี่เสือมันเป็นแปดเสือแทนก็คือใหญ่ขึ้น
แปดเสือ แล้วก็บันไดจะเห็นว่ามันมันไม่ได้ตรงๆขึ้นไปมันจะตรงขึ้นไปแล้วหักเลี้ยวเป็นตัว L
ก็คือตู้เสื้อผ้าข้างในถ้าเปิดมาน่าจะเห็นเป็นแบบบันไดชั้นบนนิดนึง
อืม นิดนึง พอขึ้นมาชั้นบนก็จะเป็นห้องโนบิตะหกเสือเหมือนเดิมไม่ใช่บานเลื่อนละเป็นบานเปิดเปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นโนบิตะนั่งทำงานอยู่หันหลังให้ประตูจริงๆก็เสียวๆนิดนึงนะเวลานอนหลับอยู่อะไรเงี้ยแม่เปิดเข้ามาทำไมนอนหลับ
หรือแม่ตั้งใจให้แบบจัดแบบนี้ไงจะได้ไม่รู้ตัว
นั่นน่ะชัวร์
ปกติแบบนั่งทำงานไม่ค่อยชอบหันหลังให้ประตูเท่าไหร่ปะมันดูแบบ
ใช่
อุ้ยถ้ามีคนร้ายเข้ามาแทงเราตายเราก็ตายเลยนะเพราะเราไม่รู้ว่าใครเข้ามา
หรือหรือจริงแค่แค่แบบมีใครเปิดเข้ามาก็แบบมันก็เสียสมาธิแล้วไงมันต้องแบบหันไปดูอะใครอ่ะแล้วก็นอกห้องมันก็จะมีตู้เก็บของเล็กๆอันหนึ่งขนาดประมาณแบบ
นี่ก็คิดมากไปอีกแล้ว
น่าจะเก้าสิบคูณเก้าสิบ เซน
อืมก็คือครึ่งเสือ
ใช่ไหนดูซิมันซ้อนกับข้างล่างแล้วมันลงมาเป็นห้องลับเลยหรือเปล่า
ไม่นะมันก็ลงมาเป็นเสือข้างล่างไม่มีอะไร
นี่ข้างๆก็จะเป็นตู้นอนโดราเอมอน
อันนี้คือยาวขึ้น
ยาวขึ้นเนาะยาวกว่าเสื่อนะฮะเสื่อครึ่งเนาะ
ก็น่าจะเป็น หนึ่งจุดแปดบวกศูนย์จุดเก้าก็คือสองจุดเจ็ดคือยาวสองจุดเจ็ดเมตรแล้วก็กว้างเก้าสิบเซนเฮ้ยมันยาวมากเลยนะสองจุดเจ็ดเมตรอะคือปกติแล้วเตียงคนนอนอะมันคือยาวแค่สองเมตรเองนะ
เออ
โดราเอมอนนอนคือสองจุดเจ็ดเมตร
นี่ไงเริ่มมีเริ่มมีความประหลาดละ ความพิศวงในบ้านโดเรมอน
เดี๋ยวนะ โดราเอมอนนี่มันเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมมันหนักเท่าไหร่
โดเรมอนถ้าเขาจำไม่ผิดจะหนักร้อยยี่สิบเก้าจุดสามกิโลกรัม
อืมมันก็หนักมากเลยนะ
หนักไหม เหมือนคนอ้วนๆคนหนึ่งอะ
แปลว่าถ้านอนบนอะไรที่มันยาวต้องสองเมตรเจ็ดสิบอะมันจะหักกลางว่า
ก็อาจจะต้องเสริมโครงไม้โครงเหล็กป่ะ
ถ้าเออแต่มันต้องมีเสริมโครงสร้างนะตรงตรงตู้นอนโดราเอมอนอันเนี้ยแปลนใหม่อะ
เออ
ไม่งั้นหักแน่
แผ่นเดิมก็ไม่แน่ใจน่าจะรับน้ำหนักได้ป่าวะก็คงได้แหละมันร้อยกว่ากิโลเองเคยอ่านสารานุกรมโดเรมอนเนาะก็คือน้ำหนักส่วนสูงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเท่ากัน
ก็แปลว่าหัว ร้อยยี่สิบเก้าจุดสามเซน
แล้วอย่างนี้โดเรมอนหัวมันจะเข้าได้เหรอเพราะว่ามันเส้นรอบวงหัวมันคือร้อยยี่สิบเก้าจุดสามเซนติเมตร
ก็คือสูตรของเส้นรอบวงก็คือสองพาย r ใช่ป่ะสองพาย
ใช่
r เท่ากับร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม
ร้อย จุดสาม
ก็ไหนคำนวณดีว่า r จะเท่ากับเท่าไหร่ r จะเท่ากับยี่สิบจุดสามเซนถ้างั้นเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับสี่สิ จุดหกหรอเฮ้ยสี่สิบจุดหกถูกปะเนี่ยสี่สิบจุดหกคือมันเล็กมากเลยนะถ้าเทียบกับดูจากรูปโดราเอมอนแล้วอะ
เออ
แปลกแปลกจังเดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บนึง
นั่นน่ะสิ
ทำไมมันแปลกจัง แปลว่าจริงๆแล้วโดราเอมอนมันไม่เข้าสเกลเหรอเออจริงด้วยอ่ะเออมันมีคนญี่ปุ่นเขาเอาโดราเอมอนอ่ะมาเข้าสเกลด้วยนะแล้วมันคือเป็นภาพเนี้ย
อืม เอ้า
<laughs> คือ
ตัวยืดเชียว
โดราเอมอนในความทรงจำคือหัวจะเหลือสี่สิบเซนแล้วก็ตัวสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสามเซนขนาดอกก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสามแล้วก็ขาจะยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม
เออ <chuckles>
เออคือถ้าเป็นอย่างนี้เหรอมันก็น่าจะนอนในตู้นั้นได้นะ <laughs> หัวไม่ติดละเพราะเพราะว่าตู้มันเก้าสิบเซนไงหัวมันคือแค่สี่สิบมันนอนได้
เออมันก็แบบ เออว่ะอ้าว
เดี๋ยวก่อนโดราเอมอนในความทรงจำเรากลายเป็นแบบนี้แล้วเหรอ
คือคือในความทรงจำแบบฉบับเก่านู่นเลยมันก็จะไม่ใช่แบบปัจจุบันที่แบบเป็นแบบเนี้ยเนาะตัวมันก็จะยืดยืดหน่อยแต่มันก็ไม่ใช่ขนาดเนี้ย
เหมือนเขาปรับมาให้มันแบบดูน่ารักขึ้นบ้างอะไรอ่ะคือสรุปโดราเอมอนผิดสเกลเหรอ
สรุปบ้านโนบิตะถูกแล้วแต่ว่าอาจจะมีมิติที่สี่อะไรหรือเปล่า
เออใช่
บิดเบือนให้โดเรมอนมันตัวยืด
จริงเราต้องคำนึงถึงจุดนั้นด้วยเนาะ
อ่ะแล้วทำไมต้องเป็นร้อยยี่สิบเก้าจุดสามอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าอ้างอิงจากความสูงเฉลี่ยของเด็กป สี่เขาอยากให้โดราเอมอนอ่ะสูงเท่ากับโนบิตะ
อืม แต่ในการ์ตูนโดเรมอนเตี้ยกว่าโนบิตะนะแสดงว่าโนบิตะสูงเท่าไหร่
โนบิตะก็ต้องสูงกว่าร้อยยี่สิบเก้าจุดสามป่ะ
ก็ต้องร้อยห้าสิบขึ้นไปป่ะวะ
อย่าไปเทียบเข้าสเกลเลยดีกว่า
มันเป็นเด็กสูงนี่หว่า
เออเป็นเด็กสูงนะเนี่ยโนบิตะเนี่ย
ไจแอนก็ตัวใหญ่อะเนี่ย
เออแต่ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยแต่ ใจแอนพุงมันใหญ่กว่าหัวโดเรมอนน่ะแสดงว่าพุงมันต้องใหญ่กว่าร้อยยี่สิบเก้าจุดสามนี่
อ้าวสรุปสิ่งที่เราได้จากอันนี้ก็คือไม่ได้ตกใจเรื่องบ้านโนบิตะมันไม่เหมือนเดิมนะแต่เป็นหัวโดเรมอน ที่ไม่เข้าสเกล
เออว่ะ
<laughs> อะไรเนี่ยงงเลยใน museum โดเรมอนไม่เห็นพูดเรื่องนี้เลยว่าโดเรมอนผิดสเกล
น่าจะเป็นข้อมูลที่ให้มาตั้งแต่คนเขียนแล้วแล้วเขาค้นพบว่าอ้าวมันผิดสเกลนี่หว่าเลยแบบไม่พูดแล้วกัน
<laughs> สุดท้ายก็จากแปลนบ้านปีก่อนสองพันสี่กับหลังปีสองพันห้าอันนี้พี่ชายคิดว่ามันมีการ
อืม
renovate หรือว่าเขาย้ายบ้านหรือเขาแบบ สร้างบ้านใหม่เลย
อาจจะย้ายบ้านไหม
เออดูจากแปลนแล้วมันไม่น่า renovate ได้เป็นแปลนใหม่อย่างนั้นปะ
แต่เหตุการณ์มันก็คือ
มันดูเปลี่ยนไปมากเลยนะ
เหตุการณ์มันคือโนบิตะอยู่ป .สี่ ตลอด กาลมันมันมีขึ้นป
อืม
.ห้า ป่ะ
ไม่มีปะ
มันก็ไม่น่า renovate มันไม่น่าจะทันอาจจะย้ายบ้านโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือว่าโนบิตะใช้ตู้โทรศัพท์อะไรนะสมมุติ
สมมุติให้บ้านมีบ้านใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยหรอหรอแต่บ้านใหม่แบบมันดูเล็กกว่าเดิมนะโนบิตะ เออแต่ที่เขาบอกว่าเป็นบ้านเช่าก็คือ
เออ อาจจะย้ายนะ
บริษัทของพ่ออาจจะแบบเช่าบ้านให้อยู่แล้วด้วยงานของพ่ออาจจะต้องมีการย้ายบ้านหรือเปล่าแต่ยังอยู่ในละแวกเดิม
ใช่ อืม อืม
ประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะแต่จากแปลนแล้วมันไม่น่าจะ renovate ได้
แต่ไม่มีบอกในการ์ตูนเนาะ
ไม่มีจู่ๆก็เปลี่ยน เนาะ
ไม่มีตอนย้ายบ้านแล้วแบบเก็บของแบบเก็บห้องคุณย่าอะไรเงี้ยไม่มี
ไม่มีเลยจู่ๆห้องคุณย่าก็หายไปเลยซะงั้น โอเควันนี้ก็ประมาณนี้
โอเค ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากให้เราพูดคุยเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมในญี่ปุ่นก็คอมเมนต์ที่ข้างล่างได้
ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะโอเนไกชิมัส
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
大好き。